กระทรวงสาธารณสุขเร่งฉีดวัคซีนผู้สูงอายุก่อนสงกรานต์หลังพบผู้ป่วยปอดอักเสบเพิ่มขึ้น 1.5 เท่า นายแพทย์โสภณ เอี่ยมถาวรสิริ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าสถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและอาจเป็นไปตามที่คาดการณ์ว่าจะมีผู้ติดเชื้อสูงถึง 50,000 รายในช่วงหลังสงกรานต์ส่วนผู้ป่วยปอดอักเสบและใส่ท่อช่วยหายใจพบว่ามีผู้ป่วยอาการรุนแรงที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นซึ่งในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีผู้ป่วยปอดอักเสบเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าและใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าขณะที่ผู้เสียชีวิตนะคะก็เพิ่มขึ้นเช่นกันส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและไม่ได้รับวัคซีนค่ะโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปนั้นพบว่ามีอัตราการติดเชื้อและเสียชีวิตสูงถึงเกือบ 3% และจากข้อมูลพบด้วยนะคะว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นในผู้สูงอายุสามารถช่วยลดการเสียชีวิตลงได้ถึง 41 เท่าด้วยกันนะคะเมื่อเทียบกับผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีนเลยดังนั้นค่ะในช่วง 1 เดือนเศษก่อนสงกรานต์ที่ลูกหลานจะกลับไปเยี่ยมที่ต่างจังหวัดนะคะขอให้ผู้สูงอายุจำนวน 2.17 ล้านคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะมารับวัคซีนเข็มแรกหากฉีดเข็มแรกแล้วให้ฉีดเข็ม 2 ตามนัดให้มารับเข็มกระตุ้นตามกำหนดนะคะเนื่องจากสงกรานต์ปีที่ผ่านมาหลายครอบครัวต้องสูญเสียผู้สูงอายุที่ติดเชื้อจากลูกหลานที่กลับไปเยี่ยมในช่วงของเทศกาลดังกล่าว